เกาข่าวกันต่อครับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอก
ค่ะพี่ตา
อึ้งกันทั้งงานเลย
ไม่ไม่น่าอึ้งเนาะขอแต่งงานมันต้องเป็น moment แบบหวานแหววทุกคนแบบตบมือส่งเสียงเชียร์ให้รักกันเออ
เออ กองเชียร์ก็อยู่ตรงนั้นแหละยืนอยู่เต็มก็ตบมือให้เหมือนกันแต่เจอเจ้าสาวเซอร์ไพรส์กลับแบบนี้สิครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ไปดูคลิปครับ
แม่จ๋าขอแต่งงานนะ จ๋าเลี้ยวซ้ายก่อนจ๋า มองไปทางซ้าย มองทางหลังก่อน
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว เออ
อืม
นี่ขอแต่งงานเมื่อพร้อมฮะ
ค่ะ
เออ
เจ้าบ่าวซึ้งอยู่คนเดียวเลยเจ้าสาวไม่ไหวแล้ว
ว่าที่เจ้าสาว เออ ว่าที่เจ้าสาวไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหว
เจ้าสาวบอกเดี๋ยวขออ้วกก่อนดีกว่ามึงจะขอกูแต่งงานกูขออ้วกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เอ้ย
ตอนนี้กูไม่อยากแต่งอะไรทั้งนั้นแหละ
เจ้าบ่าวอยู่ทางนู้นหันไปนู่น ปะโท
ก็มันเหมือนหน้าเวทีหมอลำหรืออะไรหรือเปล่าคะ
ใช่เขาจัดงานตอนแรกเป็นงานวันเกิด
อ๋อค่ะ
อ่าว่าที่เจ้าสาวชื่อคุณเฟิร์สนะจัดงานวันเกิดโอ้ชวนเพื่อนมาเยอะแยะเลย
ค่ะ อ๋อนี่เป็นงานเขาเลยโดยตรง
ใช่จริงๆก็น่าจะวางแผนขอแต่งงานมานี่แหละก็เพื่อนๆก็มาเต็มเลยใช่ไหม
ค่ะ อ่า แม่นึกว่าอยู่ในงานวัดนะดูมีอะไรหรอ
เป็นธีมเป็นธีม
ห้อยเออธีมงานวัดเหรอคะอืม
เออเป็นธีมเขาบอกว่าเขาควงคู่กันมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วไปทำบงทำบุญอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไปเจอซุ้มยาดองอ่ะย้อนกลับไปดูหน่อย
ค่ะ อ๋ออัน อันนี้สภาพก่อนที่จะอ้วก
เออสติยังดีอยู่
แต่เขาน่ารักนะพี่ผู้หญิงอ่ะ
อันนี้นี่นี่นี่พยายามจะขายของผัว
ขอหน่อย ขอหน่อยเธอไม่เป็นท่าไม่ไรหรอกนิดเดียวเขาไหวเขาไหว
เออเออนี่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  แล้วดูเสื้อนะ
ค่ะ
เออเมาให้สุดหยุดที่อ้วก
<laughs> ก็หยุดจริงๆสมกับเสื้อที่ใส่เลย
อันนั้นนั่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 น
อ่าจิ๊บจิ๊บคอแข็ง
ปรากฏตกกลางคืน
ค่ะ
โดนไปหลายขนาดอีม้ากระทืบลงเนี่ยตัวนี้
อ่า
เรียบร้อย
ค่ะ
ลงเริงไม่ได้กระทืบกันเนี่ยเออเนี่ยนอนเมาอยู่หน้าเวที
อืม
แล้วโมเมนต์ผัวก็เตรียมทุกอย่างมาแล้วไง
ก็เตรียมมาแล้วว่า
เออก็ต้องขอแต่งงานแล้วดูสภาพ นั่นคือภาพเหตุการณ์ตอนกลางคืน
ค่ะ
สวมแหวนอะไรเสร็จสับนะ
รู้ว่าอยากแต่งงาน
ตื่นเช้ามาเป็นยังไง
ค่ะ
นี่
มีภาพไหมคะอ๋ออันนี้ตื่นแล้ว
เออ ตื่นมา
<laughs> รู้เรื่องไหม นั่งกลับมาดูคลิปตัวเองมั้งเนี่ย
ใช่
ค่ะอ๋อ
ตื่นมาแล้วเจอแหวนอยู่ที่นิ้ว
สภาพตัวเอง อ๋อ
งงมานั่งดูคลิปตัวเองแล้วคนเข้าไปดูเป็นล้านอ่ะคุณผู้ชมฮะ เธอก็แบบเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่คอแล้วค่ะ กำลังจะไหลออกมาแล้วค่ะเออเออก็ถามว่ารู้สึกไงก็ก็ดีใจนะคะแต่ตกลงเขาขอหนูไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม <laughs> เฮ้ย
เออเนี่ยนะเออไปดูในคลิปนะฮะ
อืม นะคะ
เออ คุณผู้หญิงท่านนี้ชื่อคุณเฟิร์สนะครับ
แต่ว่าตกลงเขาก็คือ
ก็แต่งงานเออ
รับรัก ได้แต่งงานกันอ่าก็โอเค
แต่งงานแบบ แบบงงๆ
แบบงงๆแบบไม่รู้เรื่อง
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง